สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สะใภ้นอร์เวย์ byjoyfamily นะคะ วันนี้แม่ค้าไม่ได้ทำงานนะคะ วันนี้แม่ค้ามาแบบสวยๆ ชมตัวเอง โอเคนะคะ วันนี้จะพามาทำ วันนี้จอยจะทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเราไปทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นทานด้วยกันเลยค่ะ รอทานด้วยกันนะคะ ไปได้ดอกไม้มาค่ะเพื่อนๆ ดูดิ สวยไหมคะ ดอกไม้ดอกทิวลิปสวยมาก สีสวยมาก เจเป็นคนชอบดอกอันนี้มากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดแจกันกันนะคะ เวลาซื้อดอกไม้เขาก็จะให้เป็นแบบนี้มานะคะ เป็นผง วิตามินนะคะ ใส่เวลาก่อนที่เราจะ จะไปจัดดอกไม้นะคะ เราก็ใส่ไปถุงหนึ่งพอค่ะ น้ำก็ใส่ไม่ต้องเยอะ นี่ค่ะ วันนี้จะซื้อมาสองกรัมนะคะ กรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าโครน ก็ถือว่าแพงอยู่นะคะ แต่มันสวยนานๆจะจะซื้อมาแต่งบ้านสักทีค่ะ วันหยุดเนาะ หยุดอยู่บ้านแล้วแบบมองไปไหนมันจะมีดอกไม้ต้นไม้อยู่ในบ้านมันก็จะสดชื่นดีนะคะเพื่อนๆ มันจะทำให้แบบว่าเราไม่น่าเบื่อเนาะ อยู่กับเหมือนกับเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเราก็มาตัดแต่งให้มันแบบ เท่ากับ อารมณ์เดียวกันไหมคะเพื่อนๆ ใครที่ชอบแบบนี้ก็จะแบบอารมณ์เดียวกันเนาะ ชอบแบบ ดอกไม้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย กำหนึ่งก็จะมีแค่สามต้นเองนะคะ ร้อยสี่สิบห้าโครน แอบแพงอยู่เด้อ แอบแพงอยู่ค่ะ แต่ คิดในทางที่แบบว่าให้เราสบายใจก็โอ๊ย หักไปอันนึง เพิ่มความสดใสให้กับชีวิตประจำวันของเราเนาะ เมื่อกี้ไปร้านดอกไม้ไปซื้อดอกไม้ เอ่อ พี่แฟรงค์บอก ซื้อให้ฉันเหรอเลย <laughs> ซื้อให้ฉันเหรอวะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ อันนี้แกก็ไปซื้อกับคงกับข้าวมานะคะ อันนี้นี่จะบอกอะไรให้ พี่ขวัญส่งแคบหมูมาให้กินค่ะ เพื่อนๆ เยอะมาก กินปีหนึ่งจะหมดไหมเนี่ย ขอบคุณพี่ขวัญนะคะ นี่เดี๋ยวจะทอดกินกับก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทอดกินกับก๋วยเตี๋ยวด้วย ไก่ น่องไก่ก็ซื้อน่องไก่มาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างเนาะ เครื่องจะครบไหม ถ้าไม่ครบเดี๋ยวค่อยออกไปซื้อ เพราะว่าวันนี้ อันนี้ขนม ขบเคี้ยวของพี่แฟรงค์ อันนี้ขนม สมูทของน้องโซเฟีย จริงๆวันนี้จะทำทาโก้กินนะคะ กะว่าจะทำทาโก้กินกันนะแบบเนี้ย เปลี่ยนแผนค่ะ ไม่กินทาโก้อากาศเย็นแล้วข้างนอกหนาวมาก เปลี่ยนแผนกันก็เลยว่าจะ ทำก๋วยเตี๋ยวไก่ดีกว่าอะไรเงี้ย ได้แตงโมมาซีกหนึ่งด้วย คงจะหวานดีเนาะ เปลือก เปลือกบางมาก แตงโมเปลือกบางมาก กล้วย ผักผักจะมากินกับ กับก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ ก็ได้ถั่วงอกมาด้วยถุงหนึ่งนะคะ แล้วก็ ผักกะหล่ำอันนี้กะหล่ำหน้าร้อนนะคะเป็นเหมือนกะหล่ำเมืองไทยบ้านเราเลยค่ะ แครอทนะคะ หอมแดงอันนี้อันนี้ไม่ได้ใช้วันนี้อันนี้ไว้กินกับทาโก้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีจะจะใส่ใส่ตามที่เรามีนะคะน่องไก่ คนอคนอรสไก่นะคะแล้วก็ หอมหัวใหญ่นะคะแล้วก็แครอทเนาะจะทำให้แบบว่า น้ำซุปจะได้หวานๆนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราไปต้มน้ำซุปกันเลยนะคะ น้ำซุปของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะจะใส่อันนี้ไปก่อนนะคะ จะตำอันนี้ค่ะตำ กระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะคะ แล้วก็ใส่ก้อนคนอไปค่ะ ก้อนคนอเครื่องปรุงอะไรก็ตามชอบนะคะ ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะคะก็แล้วแต่คนชอบนะคะบางคนชอบกินไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะแต่จอยไม่มีมะระ ก็ไม่ใส่นะคะใส่วันนี้จะใส่คนอสี่ก้อนนะคะคนอไก่ นี่ค่ะ จะได้รสชาติกลมกล่อมเนาะก็ตามด้วยอันนี้เลยค่ะ อุ้ยแครอทนะคะ แครอทแล้วก็ หอมหัวใหญ่ค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเลย น้ำซุปเราจะได้หวานๆนะคะเดี๋ยวเราจะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆเพราะว่าน่องไก่ของเราเราใช้เป็นน่องไก่ฟรีซมานะคะมันยังไม่ละลายเราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะใครที่ทำอาหารไม่เป็นระวังนะคะเวลาทำอาหารเเกี่ยวกับพวกไก่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าน้ำไม่เดือดจริงๆอย่าเพิ่งเอาไก่ใส่นะคะเดี๋ยวมันจะคาว ไก่ปลาอะไรพวกนี้ค่ะเราต้องให้น้ำมันเดือดเดือดจัดๆก่อนเนาะ เดี๋ยวปิดฝาแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเอาไก่มาใส่นะคะน้ำเริ่มเดือดนะคะแล้วนะคะเอาไก่ลงไปตุ๋นเลยค่ะ ไก่ลงไปตุ๋นเลย นี่ค่ะ ตุ๋นไปแป๊บหนึ่ง ตุ๋นแบบไฟแรงไปแป๊บหนึ่งสักห้านาทีสิบนาที แล้วก็ลดไฟลงแล้วก็ตุ๋นไว้สักอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ มาทำกระเทียมเจียวกันค่ะ ทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทำกระเทียมเจียวทำเครื่องปรุงเองแบบใหม่ๆสดๆอะอร่อย น้องโซเฟียถามว่าเมื่อไหร่กับข้าวจะเสร็จคะคุณแม่คะ หนูหิว ผักอันนี้จะเอามาใส่แทนผักขึ้นช่ายนะคะ มันหอมดี ผักแกล้มเยอะๆจะได้อร่อยนะคะ แล้วก็มีพริกแดงสดด้วยนะคะ เผื่อจะกินกับ จิ้มกะปิด้วยเนาะ ถ้วยใหญ่นี่ของจอยเองนะคะ อู้ nei, nei, ikke på det.
Ja,
โซเฟีย
Det var litt av suppefat du har.
เสร็จแล้วค่ะ ข้าวเลยได้ หนูนั่งตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ พ่อดู
Ja. Sånn.
อืม
Sånn.
โอ
Og så.
้ Litt sukker og litt salt. น้ำส้ม น้ำส้มสายชู น้ำปลา
Hva er det her peanøtt?
Ja, peanøtt. Du trenger ikke ha hvis du ikke.
Ja. Ja.
Vil du ha sånn? Du kan hente sjøl.
Ja, det skjeia står jo her. Jeg trodde ikke jeg var skje.
Jeg trodde du at du hadde fått
Jackie, ikke måse.
Jeg trodde du at du hadde fått gaffel istedenfor skje.
Ja. Det var Jackie. Og så litt sukker.
Ja. น้ำตาล ใส่ถั่วนิดนึง เอาอืม
Ah, jeg fryser.
ปรุงรสเลยค่ะ
Kan du, Jackie?
ร้อนเหรอคะ
Hvorfor skjelver du?
Jackie, var det kaldt?
แจ็คกี้เป็นอะไรครับหืม
Jeg må få dette. Kanskje han hører den der brannalarmen pipe.
อ๋อเดินได้
Mm.
โอเค
Piper den?
รีบอืม
Er det chili her noen plass? Det var mye.
ไหน
Det.
Jackie, har du sett spøkelse? Hæ?
โอ้โหโอ้โห
Hva?
โอเค
Folk piper brannalarmen egentlig. Mm.
มากินก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นด้วยกันนะคะ หนูอร่อยไหมคะ
Mulig. Nei.
อร่อยไหมคะ อร่อยมาก อันนี้ของพี่แฟรงค์ มาค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อืม ไก่น่องใหญ่ๆเลยค่ะ อืม